ความสุขของ INFJ คือการได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ทำไมทำได้ยากจังสำหรับ Type INFJ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลลึกๆของ Type INFJ กันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เพราะว่าโลกภายนอกนะคะ เสียงดังเกินไป ต้องบอกก่อนว่า Type INFJ นะคะ เป็นคนที่ไวต่อพลังงาน ไวต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาได้รับพลังงานจากคนรอบข้างเนี่ย โดยเฉพาะพลังงานลบๆ หรือว่าพลังงานอะไรก็ตามแต่เนี่ย จะทำให้ INFJ เนี่ยรู้สึกไปตาม 2 คิดเยอะ คิดลึก แล้วก็คาดหวังในตัวเองสูงนะ ต่อให้โลกภายนอกนะคะ เงียบสงบแค่ไหนนะคะ แต่ภายในจิตใจหรือว่าภายในสมองของ INFJ นะคะ ก็จะเป็นการคิดวน คิดเยอะ คิดไปหมดเลย ทำให้จิตใจหรือสมองของ INFJ ไม่ยอมพักสักที 3 เข้าใจคนอื่นมากกว่าเข้าใจตัวเองนะคะ INFJ จะแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างและพยายามหาคำตอบ พยายามเข้าใจว่าคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวเราเนี่ยคิดยังไงรู้สึกยังไง จนบางครั้งนะคะ ก็ลืมว่า เอ๊ะ แล้วเราล่ะ เรารู้สึกยังไง เราคิดยังไงอยู่กันแน่นะ 4 เพราะว่า INFJ ต้องการความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็จริงใจมากๆนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในโลกนี้ละกันความสัมพันธ์แบบนี้มันมีนะ แต่มันมีน้อยแล้วมันก็หาได้ยากมากๆ มันเลยทำให้ INFJ พยายามค้นหาความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลา 5 เพราะ INFJ ไม่ชอบความขัดแย้งนะคะ แต่โลกใบนี้นะคะ เต็มไปด้วยความขัดแย้งเต็มไปหมด ไม่ว่าจะทั้งงานหรือความสัมพันธ์นะคะ ดังนั้น INFJ ก็จะเก็บทุกอย่างนะคะ มาคิด ไหนใครที่เป็น INFJ นะคะแล้วรู้สึกว่าฉันต้องการแค่ความสงบในใจของฉันนี่แหละ แต่มันช่างยากเหลือเกิน ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะ